สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Warframe วันนี้เรากลับมาเล่น Warframe อีกแล้ว ซึ่งไม่ได้เล่นนานคิดถึงเกมนี้เหลือเกิน วันนี้เราจะ มาเล่นอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เราจะ อ๋อใช่ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่กันมาหาชิ้นส่วน อีกสองชิ้นเห็นปะยังไม่ครบ มันชื่ออันนี้เป็นอาวุธ Evo มั้งชื่ออินโดอินโดเมนเหรออินโดเต็มอะไรที่อย่างเออ ก็ขาดไอเนี่ยอีกสองอันเราต้องไป เล่นในยานซาลิแมน คิดถึงเกมนี้จังเลยนะไม่ได้เล่นมานานแล้ว หลังจากที่เราเล่นเกมเนื้อเรื่องไปหลายเกมเลย โอเค location มันอยู่ที่เนี่ยในยานซาลิแมน อีกสองชิ้นเราก็สามารถสร้างอาวุธมีดได้แล้ว เราจะมันเป็นภารกิจมัน มันเป็นภารกิจ bounty มั้งใช่มันเป็นภารกิจ bounty เราต้องทำ bounty ซึ่งไอ้ของที่ผมอยากได้อะ
Come on.
มันไม่ได้ มัน drop จาก
Plenty needs seeing to.
ใน bounty ด้วยส่วนหนึ่ง
Rainier keep throwing truth at his end.
ส่วนหนึ่งก็ drop จากมอนด้วยมั้ง
Whatever the worm's finding here,
เนี่ยเห็นปะ
she wants more of it.
เนี่ยเนี่ยไอชิ้นเนี่ย มันใช้สิบห้าชิ้นใช่ไหมผมขาดสองเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้แล้วกันเล่นไหนดีวะ อ่าเล่นอันนี้แล้วกัน เล่นคนเล่นคนเดียวด้วยนะนักเลงพอ <laughs> เล่นคนเดียวเลย ซึ่งในภารกิจ bounty อันเนี้ยทุก bounty เลยมันจะมีโอกาสเขาเรียกว่าไงนะเป็นโอกาสที่ เป็นโอกาส มันจะมีโอกาสเขาเรียกไงคือโอกาสได้จากมอนที่อยู่ในเนี้ย
Systems rotted ever since the jump.
แล้วก็รู้สึก
Left you a data mass that'll bring them back under our control.
รู้สึกว่ามันจะมีบอสด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
At the right moment,
มันจะมีบอสทุก bounty เลยเป็นบอสประจำด่านอะ
purge you.
คือบอสก็หน้าตาเหมือนกันทุก bounty ด้วยนะ เฮ้ยเจอของดีว่ะ วอยแล้วเนี่ยวอยเวนอะ เอาไว้แลกแต้มซื้อของ เขาให้เราไป defense ตรงไหนวะ เออทุกคนเห็นนี่ไหม เห็นไอ้จุดก้อนดำๆนี่ไหมพอเราเรากดแล้วมันจะมีผุงมันจะมี มันจะมีผีพุ่งมาแปะหน้าจอเชื่อปะล้อเล่นนะไม่มี มันจะเป็นเหมือนกับว่าวิญญาณเด็กน้อยให้เราตามวิญญาณเด็กน้อยไป วิญญาณเด็กน้อยมันจะพาเราไปหาของมั้ง ของที่ต้องใช้คือเป็นของแลกแต้มใน ในดาวเนี้ยไม่ใช่ของที่ผมตามหาอยู่นะ
Terminal in sight. You know what to do.
ไกลจังวะ ถึงยังเนี่ยไอเด็กน้อย มันพาเราวิ่งไปไหนวะเนี่ย วิ่งโคตรไกลเลย ถึงยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ โห มันพาวิ่งแบบโคตรไกล คือ map คือ map ในด่านเนี่ยคือมันใหญ่มากนะ เห็นปะ เนี่ยผมเปิด map ให้ดูเห็นปะโคตรใหญ่เลย map เฮ้ย เอาว่ะ ของวอยอะไรเอ่ย วอยแคท วอยเคิร์ด โอเค เราต้องไป Mobile Defense ตรงไหนวะ เดี๋ยวฆ่าให้ตายก่อนแล้วกัน ตรงนี้ป่าวะ โอเค ตรงนี้
Okay,
ให้เรา defense
starting the system.
โห ศัตรูมาเต็มเลย เราก็ defense ไปอย่าให้ศัตรูมันจัดการไอ้ defense ของเราได้ ไม่งั้น ไม่งั้นภารกิจจะ fail ทันที โอเค ไอ้ตัวนี้เราจะต้องใช้โอเปอเรเตอร์ออกมาแล้วก็ยิงมัน เดี๋ยวผมจะหาบอสในด่านให้ทุกคนดูด้วยนะ
Ending, please.
เดี๋ยวจะเล่นบอส เอยจะฆ่าบอสในด่านให้ดูด้วยถ้าเจอ มันอยู่ใน map ตรงไหนสักที่นึงแหละ ไอตัววิญญาณออกมาอีกแล้ว โอเค ไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย แค่ฆ่ามันแล้วก็ใช้ ใช้คนออกมายิงมันแค่นั้นอะตายยังวะ ถ้าเราหาคน ถ้าเราเอาคนออกมา ยิงมันไม่ทันอ่ะ มันจะไปสูบเลือดจากไอ้พวกมอนที่เราฆ่าฆ่าอยู่เนี่ย แล้วก็เราก็ต้องสู้กับมันใหม่ เดี๋ยวผมขอบินหาบอสสักครู่หนึ่ง ไม่เจอว่ะบอส มันคงอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะของ map อะ แต่เราไปภารกิจหลักก่อนก็ได้นะ นี่ไม่ใช่ภารกิจหลัก อันนี้เหมือนเป็น buff มั้ง เป็น buff เรากดแล้วก็จะมีศัตรูออกไหมเราฆ่า เหตุผลที่เอาวูคองมาก็เนี่ยแหละ วูคองมัน เหาะเหินเดินอากาศได้อะ เฮ้ย ทุกคนเห็นนี่ปะมันเป็นกุญแจที่เราเอาไว้ไปแลกแต้มอ่ะไอ้เขาไม่ได้แลกแต้มเนี่ยไปแลกของอ่ะ ของจากไอตัวเห็นเห็นจุดสีชมพูตรงนั้นปะ เนี่ย เอามาแลกของได้มันจะได้เป็นวอยอะไรสักอย่างนี่แหละ
Good indeed.
นี่ไงเห็นปะได้ของละ
Understanding.
วอยคิว เยี่ยมไปเลย โอเคจากนั้นเราก็ ไป Mobile Defense ต่อ ยังหาบอสไม่เจอเลยเนี่ยอยากเจอบอสมากเลยอะ บอสมันน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะ
You found a terminal. Pop the data mass in there and defend it.
อยู่ไหนวะ บอสไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ โอเคบอสไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็
Scrubbing the system.
เดี๋ยวทำภารกิจหลักเสร็จก่อนก็ได้แล้วเราค่อยไอ้นี่ ค่อยเดินหาบอส เฮ้ย โอเคเอาคนออกมายิงมันปลืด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  ไอของที่ผมตามหาอยู่คือมัน drop จากไอ พวกมอนในเนี้ยแต่ว่ามัน drop ยากมากเลยอะ อาจจะต้องใช้เวลา ในการหาสัก สักชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้
Keep defending, please.
<laughs> คือผมไม่มี boost ยังไงผมไม่ได้ซื้อ boost มา boost หมดแล้ว เป็น boost ที่ช่วยเพิ่ม drop ของอ่ะ โอเค
System's clean. Great work. Keep moving.
ยังไม่จบอีกเหรอวะนึกว่าแค่สองอัน นี่ไงเจอบอสแล้ว เนี่ยเห็นว่าถ้าเรากดอะบอสมันก็จะตื่นขึ้นเหมือนเป็นการไปปลุกบอสใน game พวกออนไลน์ MOBA ทั่วไปอะ แต่เราจะทำภารกิจให้เสร็จก่อนแล้วกันเราค่อยจัดการบอสที่หลังได้ ขอของหน่อยอยากได้ของอ่ะ ไม่ drop เลยไอของที่เราต้องใช้ในการสร้างมีดของเราอะ โอเคเอาคนออกมายิงมัน
Nearly done. Keep defending.
อ๋อมีหน้าได้ยินเสียงคนเหมือนครวญครางที่แท้เป็นไอตัววิญญาณนี่เอง โหไม่ drop เลยอะ ไม่ drop เลยอะ ตอนนี้ bounty เรา complete แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสู้บอสแล้วกัน เราจะปลุกบอสขึ้นมา บอสหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าโหดมากไหม ก็ไม่ได้โหดเลยมากนะ ถ้าเราบิวอาวุธดี
You better know what to do.
มาเลยไอ้หำ โอเคบอสตื่นละ ผมจะใช้ melee ตีแล้วกัน บอสมันจะสู้สาม phase มั้ง จบ phase แรกเราก็ต้องเข้าไปในโลกมิติของบอสอะ
Follow it and stop.
โอเค ปืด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 
Hurting all those dimensional orbs around. Use your void body to absorb.
<laughs> โอเค เรียบร้อย จบหนึ่ง phase เห็นปะโคตรง่ายเลยบอส เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็เป็น phase สองของมันมั้งบอส เรียบร้อย แตก ปืดปืดปืด ปืดปืดปืด เรียบร้อย ง่ายอะบอส <laughs> ปืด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 
Yes! It won't be shrugging that off!
เฮ้ย อ๋อบอสมันใช้ท่าที่ดึงคนออกมาจากนิ้วนี่หว่า จบแล้วบอส เมื่อจบแล้วบอสมันก็จะ drop ไอเนี่ยด้วย Void Punition เอาไว้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับ อัพแต้ม ใช้ของอะไรมากมาย ตอนนี้ bounty เรา complete แล้วใช่ไหม ทำไมมัน มันให้หาอะไรอีกแล้ววะเนี่ย เรายังออกไม่ได้เหรอวะ ให้หาอะไรของมัน ให้กดเหลืองๆนี่เหรอ อ๋อ
Systems are waking up across a whole sector. I'll send some cleaning drones in and they're ready for use.
โอเค ตอนนี้ bounty ก็จบเรียบร้อย เราก็จะมีโอกาสได้ของจาก bounty ด้วยมั้ง ไปกันเลยพวกเรา จบแล้ว ให้เรากด buff สองจุด โอเค ได้ Endo สามร้อย ไม่เป็นไรนะ Endo ก็มาฟาร์มที่นี่ได้เลย ได้รอบละสามพัน โอเค ก็สรุปก็คือไอ้ของที่ผมต้องการคือไม่ได้ <laughs> โคตรเกลือเลยไอ้บ้าเลย โอเค ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ game Warframe เรียกว่ามาเคาะสนิม game นี้ซะหน่อยไม่ได้เล่นนาน <laughs> ยังมึนๆอยู่เลยกดพลาดไปบ้าง กดนี่คือแบบกดปุ่มมั่วเลย โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่ขย้ำไลค์ ขย้ำซับ และขย้ำแชร์กับช่องของผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ถึงผมจะเกลือแต่ว่า <laughs> ในครั้งหน้าผมจะไม่เกลืออย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม